โดนครับน้ำมาแล้วมาแล้วของใหญ่มาตอนเย็นครับมาตอนเย็นมาตอนเย็นเธอมาตอนเย็นเอาแล้วครับปลาอะไรมาดูกัน ปลาอะไรเอ้ยมาดูกันมาดูกันโอ้โหตะเพียนยักษ์ครับเธอมาตอนเย็นเธอมาตอนเย็นเธอมาตอนเย็นโอ้โหกะแล้วครับ กะแล้วครับกะแล้วครับโอ้ยเธอมาตอนเย็นครับเธอมาตอนเย็น โอ้โหโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมโอ้ยเธอมาตอนเย็น โอ้ยเธอมาตอนเย็นครับโอ้ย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 ไม่ยอมครับใจเย็นครับใจเย็น นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเธอมาตอนเย็นเอาโดนครับนี่ครับนึกว่าบอกปลาไม่กินเหยื่อมันกินเลยครับปลาอะไรโอ้โหตัวใหญ่ครับมาแล้วโอ้ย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 ว่ามันไม่กินครับนะ โอ้โห มันมาตอนเย็นมันมาตอนเย็น โอ้ยเฮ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 ้ยโอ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 ้ยหลังจากที่เรา ว่ามันไม่มานะครับ มันมาตอนเย็นครับ
สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็ พามาสามหมายตะเพียนยักษ์นะครับ แต่เป็นจุดใหม่ครับ จุดนี้จุดใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายกันครับ จุดใหม่ครับ นะครับ สภาพหมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางโค้งพอดีนะครับ โอ้ยสวยเลยนี่ครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ ตั้งโต๊ะ กระชังลงน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่า จะมีตะเพียนใหญ่กำมังใหญ่มากินนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่าครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ เตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับ โอเคไปตกปลาครับ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ย จะบ่าย 2แล้วครับมา ออกจากบ้านมาก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ หมายนี้ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ทีแรกก็กะว่าจะไม่ออกนะครับ <laughs> ทนไม่ไหวครับตะเพียนใหญ่ ก็เลยมาต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูครับจะเจอไหมตะเพียนใหญ่ กลับมาหาคลิปให้นานาชมเลยครับ ตอนนี้พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ไปดูเม็ดแรกกัน วันนี้ตกในระยะ 2.7 นะครับ เวท L นะครับ งานเบาๆ balance แตะสองตะขอนะครับ เหมือนเดิม โอ้วันนี้ร่มครับ โอ้โหร่มสบายครับ สบายสบายเลยวันนี้ เดี๋ยวมาดูครับ เม็ดแรกลงน้ำแล้ว โอ้โห มั่นใจจัดครับ เอากระชงกระชังลงน้ำไปพร้อมเลยครับ
หลักๆก็ตะเพียนกระมังกระแหนะครับปลาหมอ โอ้ บ่ายสองครับ จะบ่ายสองแล้วครับมีเวลา3 ชั่วโมงครับเอา ไม่เป็นไรครับกับหมายใกล้บ้านครับ ได้ตะเพียนสัก2 ตัวก็คุ้มแล้วครับ เป็นอย่างเงี้ยเอ้ยโดนครับโดนครับนี่ครับปลาอะไรอุ้ยกะแล้วถอนถอนถอน แต้มแรกตะเพียนครับนะโอ้ยตะเพียน2 นิ้วครับ ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน โอ้ย2 นิ้วครับ2 นิ้วโอ้ย เปิดได้สวยครับตะเพียน2 นิ้วครับนี่ครับ ดูจะจะครับ2 นิ้วครับนะ2 นิ้วพอดีเลยโอเคไม่มีครึ่งเลยครับ2 นิ้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ2 นิ้วครับเพียนเก็บไว้ก่อนครับปลาหมาน โอเคโอเค ตะเพียนมีครับกำมังมีครับแต่พวกยี่สก น่าจะหายากครับยี่สก ปลานิล สวายนี่ บางทีก็มีหลงมานะครับแต่ยากครับ ของไม่ใหญ่นะครับ มีตัวให้เล่นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว โอ้ยแต้มแรกเอาแล้วก็ถอนแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นโอ้ยอ่อยไปปลาเล็กเข้าวะ วันนี้กินดะโดนปลาเล็กถล่มแล้วมั้ง เฮ้ยโอ้ยไม่ทันแล้วกดกิน ปลาอะไรปลาอะไรโดนครับนี่ครับปลาอะไรวิ่งครับปลาอะไรมาแล้วโอ้โหหมอจริงๆครับนี่ครับโอ้ยหนามาได้เรื่องครับ โอ้ยมาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โหไม่ผิดหวังครับ หมอตะกลับใหญ่ครับเกินอีกแล้วโอ้ยแต้มสองเป็นอย่างนี้อีกแล้วเกินครับนะ งามๆเลยโอ้ยเดี๋ยวผ้าจับก่อน โอ้ยตัวสวยครับหมอตะกลับ ไม่ต้องเกินด้วยโอ้ยช้านิดเดียวครับเกินเลย แสดงว่ามีทุกจุดครับนี่ครับ โอ้ยอยู่ยังไงลูกอยู่ยังไง เดี๋ยวนะ ออกครับโอเค นี่ครับนี่ครับ หมอจะกลับแต้มสองนะครับเอา โอ้ยโอเคเลยครับ2.7 เวท L ครับวันนี้ เอาเอา เฮ้ยมาแล้วครับ เอาเช็คเลย โยกครับโยก แต่ละจุดปลากินไม่เหมือนกันนะครับ ปุ๊บโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับโอ้ย2 นิ้วแล้วครับนะโอ้ยเอาแล้วครับวันนี้ สงสัยจะเยอะครับนี่ครับโอ้ยวันนี้กินดะโอ้ยสงสัยจะโดน ใส่นี่ถล่มครับ อ๋อโอ้ย เอาครับสนุกสนานกันครับแต้ม3ครับ 0.8 โดนเลยครับโอ้โห อากาศเย็นสบายครับโอ้ยท้องฟ้าแจ่มใสโอ้ยสุดยอด เย็นออกหนาวเลยครับ เย็นออกหนาวเลยเอาดูที่เป็นไง ฟังเสียงนกเขาเพราะๆไปครับ บ่ายสอง บ่ายสองพอดีครับตอนนี้ โอ้โห โอ้สองกุกเลยครับ โอ้โหกุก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  โอ้ เอ้ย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 ปลาโอ้โหเกือบโดนครับตัวสวยด้วยโอ้โหสะดุด เสียดายเลยเสียดายเลยโอ้โหเม็ดขึ้นเลยครับ เอามีลุ้นเนี่ยปลาอะไรเนี่ย เอ้ย ยังอยู่ไหมมาดูกัน ยังอยู่ไหม โดนแล้วครับปลาอะไรนี่ครับนี่ครับวิ่งขนาดนี้โอ้โหกะแล้วปลาหมอเกินก็มั้ง โอ้ยนี่ครับนะโอ้โห โคตรนานครับตัวนี้พอจะได้นะครับนี่ครับปลาหมอโอ้โห เอามาแล้วครับคนชั่วครับมาจนได้ครับโอ้โหตัวสวยอยู่ครับ เอ้ยโอ้ยหมอตะกลับครับถึงว่า เอา โอ้ อะไรจะปานนั้น โอ้ย ดอกกระชับหน่อยบอกขอกระชับชับโอ้หมออีกแล้วครับ นี่ครับนี่ครับมาโอ้ย โอ้วัดไม่ทันก็ไม่โดนนะครับโอ้โหเป็นปลาหมออย่างเดียวครับวันนี้ นี่ครับนี่ครับ ตากลับตัวที่สวยครับโอ้โห โอ้ยจังหวะ กดเบามากครับวัดไม่ทันก็ไม่โดนนะครับนี่ครับโอ้โหสวยเลย โอ้ยวันนี้ถล่มวังปลาหมอครับ คุณหมอเจอจะวังคุณหมอแล้วมั้ง คุณหมอตากลับเอา โดนครับนี่โดนครับโอ้ยกะแล้วครับนี่ครับลอยกินครับโอ้ยหนาครับ วันนี้ครับนี่ครับโอ้โหค่อยๆถอนลอยขึ้นมาครับดูตัวแล้วครับ ใส่นี่นิ้วเดียวนะครับนิ้วเดียวโอ้โห นี่ครับนี่ครับ นิ้วเดียวครับโอ้โหบังมิดเลยโอ้ยตาเพียน โอ้โหนิ้วเดียวก็มานะครับโอ้โหตายตายตาย นิ้วเดียวเลย ยากครับปลาเล็กโอ้ยครับตน นั่นมาแล้วโอ้ยหลุดโอ้โหเสียดายเลย อาการนี้เอง หลุดครับนะหลุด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  โอ้โหไปเลยตัวสวยด้วย มาเธอมาช่วงเย็นเปล่า ปลาเป็นผ้านี้ปลาขึ้นดีครับตอนเย็น เริ่มเย็นแล้วครับเริ่มเย็นแล้ว3 โมงแล้ว เธอมาตอนเย็นไหมโดนครับงี้โหไม่โดนอีกเอา โอ้โหไม่น่าเชื่อ เธอมาตอนเย็นแน่ๆเลยดูแล้ว เนี่ยแต่ก่อนนั่งอยู่ทางนู้นนะครับ โอ้ย ขยับเข้ามาด้านในอีกหน่อยนะครับ โอ้พลาดเลยครับวันนี้ ปลาไม่กินเหยื่อ จืดไหมจืดไหมจืดไหมโดนครับนี่ครับนึกว่าบอกปลาไม่กินเหยื่อมันกินเลยครับปลาอะไรโอ้โหตัวใหญ่ครับมาแล้วโอ้ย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 ว่ามันไม่กินครับนะ โอ้โห มันมาตอนเย็นมันมาตอนเย็น โอ้ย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 หลังจากที่เรา ว่ามันไม่มานะครับ มันมาตอนเย็นครับ โอ้ยไม่น่าเชื่อครับ บทจะมาเธอก็มาครับ มาเฉยๆครับ โอ้โหมาตัวหนึ่งก็โอ้โหแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวมาดูครับว่าใหญ่แค่ไหนครับ นี่ครับโอ้โหตัวนี้ไซโลครับ นี่ครับนะโอ้โหดูกระมังครับดูมือครับนี่ครับ โอ้โหมือปิดไม่มิดครับโอ้ยใหญ่จัดพลัดบอกอีกแล้วกามัง โอ้โหดูครับนี่ โอ้โห น่าเชื่อครับ แล้วเธอก็มา กามัง เออ thank you หลาย thank you หลาย โอ้โหเธอมาตอนเย็นครับ3 โมงกว่าครับ3 โมงครึ่งนะโอ้โห เจ๊มังมาแต้มแรกนะครับเจ๊เพียนมาก่อนแล้วนะครับ ประมาณ4 นิ้วนะครับ แต่เจ๊มังมาทีเดียวโอ้โห7 ขีดครับโอ้โหเอา แล้วเธอก็มาครับเจ๊มังครับเอาตามกันต่อ โอ้โหค่อยมีกำลังใจครับ นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว กดปลาเล็กกินจริงนี่ฮะ ปึ๊บโดนครับนี่ครับปลาเล็กกินกะแล้วครับโอ้โหใหญ่จัดประหลัดบอกครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหใส่ดีครับนะ นี่ครับ วันนี้มันถล่มเราจึงนิ้วเดียวครับใช้นิ้วเดียวโอ้โหนิ้วเดียวครับนี่ครับโอ้โห เมื่อกี้ใหญ่จัดนะครับ7 ขีดทีนี้นิ้วเดียวครับโอ้โหเอา แล้วเธอก็มาตาเพียนนิ้วเดียวเองเออโอ้ยนิ้วเดียวก็เอาครับ นี่ครับนี่ครับโอเค โอ้ยเป็นไปได้แล้ว เอาใหม่ดิ โอ้ โอ้มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยไล่กัดเนี่ยโอ้ย โดนครับน้ำมาแล้วมาแล้วของใหญ่มาตอนเย็นครับมาตอนเย็นมาตอนเย็นเธอมาตอนเย็นเอาแล้วครับปลาอะไรมาดูกัน ปลาอะไรเอ้ยมาดูกันมาดูกันโอ้ตะเพียนยักษ์ครับเธอมาตอนเย็นเธอมาตอนเย็นเธอมาตอนเย็นโอ้โหกะแล้วครับ กะแล้วครับกะแล้วครับ โอ้ยเธอมาตอนเย็นครับเธอมาตอนเย็น โอ้โหโหใช้ได้ใช้ได้ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมโอ้ยเธอมาตอนเย็น โอ้ยเธอมาตอนเย็นครับโอ้ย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 ไม่ยอมครับใจเย็นครับใจเย็น นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเธอมาตอนเย็นเอา ลากเข้ามาเลยลากเข้ามาเลยปื๊ดโอเค โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหมาจนได้ครับนะ กะเราเธอต้องมาตอนเย็น โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โหแต่ละตัวครับเล็กก็เล็กจัดครับใหญ่ก็ใหญ่เกินครับ โอ้ยดีครับ โอ้โห นี่ครับเต็มปากเลยครับ ดูฝ่ามือเล็กอีกแล้วครับโอ้โห ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับนี่ครับ เธอมาตอนเย็นๆ เยี่ยม สุดยอดครับสุดยอด เจ๊มังมาเจ๊เพียนก็มาครับ จะมีคู่มันไหมเดี๋ยวมาดูกันโอ้ย เจ๊มัง7 ขีด7 ขีดครับเจ๊เพียนก็มา7 ขีดนะครับไม่ยอมครับโอ้โหเอา ต่อไปจะเป็นเจ๊อะไรมาดูนะครับ โอ้โหยุงกัดเลยครับโอ้โหตบยุงไม่ไหวเลย4 โมงครับโอ้โหมาไล่ๆกันเลยครับ เจ๊มังมา3 โมงครึ่งครับเจ๊เพียนมา4 โมงเอาแล้วครับ น่าจะมารัวๆครับดูแล้วช่วงเย็นครับเจ๊มาช่วงเย็น ปุ๊บโอ้โห เสียดายครับน้าไม่โดนครับโอ้โห โอ้โหพอได้วัดครับพอได้วัดครับช่วงเย็นครับ น่าจะมาเป็นฝูงครับ โอ้ยยุงครับกางเกงเจาะทะลุครับเอา โอ้ ปิดหน้ามันกัดขาครับเอาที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 ปืดปืดปืด ปืด โอ้โห มันโยกครับแต่มันตอกไม่เน้นครับลงไหมลงไหมลงไหมปึ๊กเลย จึ๊ก จึกวัดนะ โยกอยู่ครับโยกอยู่ครับ ยัง ปึ๊กโดนปึ๊ก ของใหญ่ครับตัวนี้ดูแล้ว จึก จึก จึกโดนครับโอ้ยปลาหมอครับโอ้ยนึกว่าอะไรเกินเลยแล้ว เจ๊หมอครับเจ๊หมอ โอ้โห วนอยู่นานครับเกินโอ้ย ว่าครับเขย่าอย่างเดียวครับไม่ไปสักทีครับโอ้ยตายแล้วเราก็รออยู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวปลดหน่อยครับ เจ๊หมอสวยๆครับเจ๊หมอ ปล่อยนานเกินครับเขย่าเขย่าเขย่าเจ๊งเลย ออกแล้วครับนี่ครับเจหมอ เอา เจหมอก็มาครับเอา เอ้ย โดนครับนี่ครับโอ้โหกะเราไซนี่ครับนี่ครับโอ้ยว่าไม่ต่อครับเป็นเจ๊สร้อยครับเจ๊สร้อยครับโอ้ย แล้วเธอก็มาครับเจ๊สร้อยครับเอา โอ้โหเจ๊สร้อยก็ยังมาครับนี่ครับตอนเย็นนะครับ โอ้ยเอาแล้วเจ๊สร้อยกับเจ๊สร้อยครับ สอยนกเขาเลย เอาต่อ โดนครับโดนครับไม้แล้วครับไม้ครับโอ้ยก็ปลาอะไร โอ้เจ๊หมอครับโอ้ยตัวนี้เกาะคางครับนะ เจ๊หมอครับเจ๊หมอสวยเลยโหตัวนี้ไม่ได้กินนะครับวัด เกาะคางมาเลยครับโอ้โหเต็มเต็มครับนี่ครับ โอ้โห บาลานหลังครับ <laughs> เอา โดนครับโดนครับ มาดูกันดูกัน จึกไหมรอจึกแล้วครับรอจึกแล้วครับ โอ้ยไม่โดนอีกโอ้โหสวยขนาดนี้เลยไม่โดนวะ มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ
โอ้ไม่อยากเชื่อเลย
4:30กว่าแล้วครับใกล้จะ5 โมงแล้วครับ เดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บของเลยครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่ออีกเช่นเคยนะครับ มาถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับพอจะได้ตกก็เกือบบ่ายสองนะครับ แรกๆก็มีแต่ตัวเล็กๆเข้ากินนะครับก็นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ สุดท้ายช่วงเย็นเธอก็มานะครับโอ้โห ตะเพียนใหญ่กำลังใหญ่ครับโอเคเลยครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับวันนี้ พอได้ตัวอยู่ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคนชอบตกปลา channel เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับปลารวมครับนะปลารวมนะครับ เกือบบ่ายสองนะครับถึงบ่าย5 โมงครับ ดูครับกี่ตัวกี่แต้มพอได้ไหม
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
โอ้ย โอ เคครับโอ
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
เคครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ได้ปลาหมอหลายตัวนะครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
โทฟี่ก็ มาสอง ตัวนะครับตะเพียน กระมังนะครับโอ้โห โอเค เลยโอเคเลย
All the squad here to play and I've got something to say, yeah.
นี่ครับ ได้ปลาหมอเยอะหน่อยนะครับ
I work hard each and every day.
โอเค
I get lost in the words I say.
เหมือนเดิมครับนะเหมือนเดิมครับ
I don't push pause, no, I push play.
นี่ครับ ตะวัน 4:30 นะครับโอ้โห
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
ตะวัน 4:30เลย
I turn flaws into flawless traits.
โอ้โห
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.